ครับ สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งอีกแล้วครับ เห็นช่างเฮ็ดเทรลเลอร์มินิครับ เอาล้อรถเข็นนะครับ มาตัดต่อจังซี่นะครับ ตัดต่อไปครับ ใส่สาลี่มินินะครับ รถไถนั่งขับนะครับ ของเพิ่นเองนะครับ นี่นะครับ หม่องใส่สลักนะครับ ใส่สลัก แบบสามารถสูดได้จังซี่นะครับ สูดได้จังซี่นะครับ สูดได้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นจังซี่นะครับ โอ้ ช่างกะผลิตแปลกๆ นะครับ เฮ็ดแบบแปลกๆ นะครับ ผมเบิ่ง นี่นะครับ บ่ทันได้ปูพื้น บ่ทันได้ติดตาข่ายกรงนะครับ โอ้ มีแนวแปลกๆ มาให้ชมอีกแล้วครับ แปลกแต่จริงนะ โอ้ บัดเวลาตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สิอยู่ส่ำพอดีกับสลักด้านหลังนะครับ ที่ต่อเทรลเลอร์นะครับ พอดีนะครับ นี่นะครับ ช่างก็คิดค้นไปเรื่อยครับ หาแนวแปลกๆ มาให้ชมนะครับ ใส่รถมอไซค์ก็ได้ ช่างว่านะครับ เอาใส่รถมอไซค์ที่เขาเฮ็ดแบบอันนี้นะครับ บ่แม่นเขาใส่ตุ๊กตาบ่ทางหน้ามัน คันใส่สำหรับมอไซค์ เพราะว่ามอไซค์มันดิ้นได้
เชื่อมเหล็กออกจากอันนั้นมาก็มาทุบสลักใส่คือกัน
อ๋อ เอาแบบจังซี่นะ
เอาตอดใส่หม่องอันนั้น
เออ ก็ฮู้อยู่ แต่ว่าหม่องใส่นี่มันต้องเป็นคือตุ๊กตาเด้ มันดิ้นได้ เอาแล้วบาดนี้
ใส่มอไซค์มีบ่นั่งทับ
เฮ็ดไปแปลกๆ แล้วช่างบาดครับ มีเวลาว่างบ่ได้ เฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนไปเลย <laughs> โอ้ ว่างแล้วคิดค้นแบบใหม่ไปเรื่อยนะครับ โอ้ นี่นะครับ มาทดลองให้เบิ่งเลยครับ เห็นๆ จ๋าๆ กันเลยนะ ว่าใส่ได้บ่นะครับ นี่ละ นี่นะครับ สิลงแนวนี้เลยนะครับ บุ้ย มาตรฐาน
พอดี
<laughs> พอดีเลย เอาเลย โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ นี่ล่ะ คือว่าเฮ็ดสำหรับ เอาไว้ถ้าไปแก่หญ้านะครับ เป็น
แก่ปุ๋ยไปหน้าก็ได้
คอกหลัง แก่ได้ทุกอย่างนะครับ อ๋อ เข้าท่านะครับ โอ้ หาก็เคยเห็นนี่แหละครับ โอ้ บัดตอนเบรกมันสิมาจังซี่แม่นบ่ ตอนเบรกมันสิตูดจังซี่แม่นบ่
โอ้ สิล็อกอยู่
โอ้ สิเฮ็ดแบบล็อกหมุนน็อตเอาเนาะ อ๋อ จอนี่ คือจอข้าง
นี่ล็อกไว้ตั้งปีมัน เอาแหวนมาล็อกไว้นี่ ให้มันได้โตแหน่จักหน่อย ซักเข้าซักออกมัน
นี่แหละครับ เฮ็ดใส่กับรถคันนี้ล่ะ มา ได้เรื่อง ได้เรื่อง
ยาวโพดอยู่ดอก
บ่ยาว บ่ยาว พอดี พอดี
พอดีเนาะ
พอดี
ยามเลี้ยวมันจัง
แม่น ตอนเลี้ยวอะ คิดตอนช่วงเลี้ยวพอดี เพราะว่าคันบ่เผื่อเลี้ยว
มันขัด
มันสิมาขัดกับตัวนี้ มาขัดกับตัวนี้กับตัวนี้ มันขัดกัน ถ้ามันจ่อแฮงหลายมันก็ขัดกัน มันก็บ่
ขนาดบ่ได้ว่า ขนาดบ่ได้ลองก็เข้ากันพอดีเพียงเจ้าของ
สวยงาม สวยงาม ผ่าน สรุปแล้วลงสีอีกบ่นี่ ลงคือเก่า
แต่ตอนนี้ยังลงสีบ่แล้ว
<laughs>
แล้วคือเก่าตัว
โอ้ บาดนี้ไม้ที่เอามาปูนี่เป็นไม้อัดหรือเป็นไม้
แป้นนี่ล่ะ
อ๋อ เป็นแป้นธรรมดา
เก็บเอาแป้นธรรมดาเดี๋ยว
แต่ว่าสิใส่อันนี้อีกบ่นี่
ใส่ตะข่าย
บ่แม่นอันใส่ขันต่อบ่
ใส่อีกแล้วนี่
อ๋อ ใส่ขัน
ใส่กันหล่อมัน
ใส่ขันใส่หยัง โอ้ ตัวนี้แค่คร่าวๆ ไปคร่าวๆ ซื่อๆ นะครับ โอ้
บ่ทันจบอยู่
มากับ มาพ้อของใหม่ มาพ้อของแปลก โอ้ สรรหาแต่สิเฮ็ด
ระวังเด้อ
เขาเอิ้นว่าเฮ็ดแบบทั่วทีปทั่วแดน <laughs> โอ้ย โอ้ บ่ตีงเลยนี่ แข็งแกเดเลย แน่นดีขนาดเลย
ถ้าพับทางนี้ขึ้นสูงมันก็หมุนตัวนั้นนะ
เออ หมายถึงว่ามันแม่นรถเอียง แม่นตัวนี้สิเอียง
เออ มันก็บ่ขัด
มันก็บ่ขัด เพราะว่ามันคล้ายๆ กับอันคอรถไถเนาะตัวนี้เนาะ มันบิด สามารถบิดได้ หมุนได้ แท่นตุ๊กตาก็ว่าได้ อ๋อ เอาเข้าท่าเลยอะบาดนี้ สุดยอดแล้วครับ มาพ้อของแปลก เพราะปกติแล้วเขาเฮ็ดมีแต่เฮ็ดแบบอันใหญ่ๆ แม่นบ่
อันใหญ่ๆ
อันใหญ่ๆ ใส่ล้อใหญ่ๆ หนักๆ
หนักๆ
ตัวนี้เบา
ตัวนี้เบา
อันเล่ โอ้ <laughs> เฮ็ดแบบมินิ มินิ มินิคือกันกับรถ โอ้ รถมินิ ตัวนี้ก็มินินำ โอ้
มันต้องสมดุลกันตัว
อ๋อ ถ้าสมมุติว่า คันแม่นใส่ล้อใหญ่คือสิดีกว่านี้อยู่เนาะ
อันนี้ล้อมันมาจังซี่ก็เลยเอาจังซี่
บ่ คันแม่นเอาล้อคือล้ออันรถสามล้อแหม อันรุ่นนี้แหม
รถซุปตะกี้
ใหญ่ๆ หนาส่ำนี้แหม
นั่นบ่
ไอ้รถสามล้ออันที่เขาใส่ขับนี่แหม
มีอยู่แล้ว
เออ พอดีเลย สุดยอดเนี่ย แก่ของได้หลายปานนี้
แก่ของได้หลาย เหล็กนี่หนาส่ำนั้น เอาแป้นหนาๆ ปูปานนี้ก็แล้วเลย
แล้วแหละ เบิ่งที่พุ่นน่ะ ขนาดขึ้น
เฮ้ย มันสิตี
โอ้ย บ่ตีงเลยขึ้นหยุ่ม
บ่ตีงเด้
โอ้
มันจะตีง
มาตรฐานคือเขาว่า
สิใส่นี่อีกเด้อ
สุดยอด สุดยอด
ใส่นี่มานี่อีก
โยงตัวนี้อีก
เออ
ตัวนี้มาจังซี่อีก
เออ
ค้ำไว้
เออ ตัวนี้ก็ใส่ขันมันต่างหาก สองอันอีก ตัวนี้ใส่อีกจักสามอัน ใส่ไว้จังซี่ เพราะมันค้างล้อมันไว้
คือบ่เฮ็ดเปิดท้ายเลยซะ
ว่าสิเฮ็ดเปิดท้ายแล้วยามขึ้นหญ้าก็คือเก่าอะ ยามขึ้นหญ้า
เปิดท้ายก็อย่าเสียวท้ายขึ้นสูงเที่ยวซ้ำนี่
ถ้าเฮ็ดเปิดท้าย
พับ ต้อง พับได้
ถ้าเฮ็ดเปิดท้ายต้องใส่บานพับ ต้องใส่บานพับ เพราะว่าถ้าบ่ใส่บานพับ มันสิอา
แม่น
ต้องใส่บานพับให้มันอยู่แบบนี้ กะซั้นก็เจาะ กะซั้นก็เสื่อมหูตัวนี้ แล้วซุบเอา คือจั่งรถปิกอัพ
เออ อ้าว ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เฮามาเบิ่งของแปลกนะครับ เพิ่งเคยเห็นช่างนั่งอยู่ดีๆ ก็คิดออกแบบออกมาได้จั่งใด ครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ